ฝ่ายชายพาเจอพ่อแม่แพทณปภาเคลียร์ใจนายณภัทร ลุ้นกันวันต่อวันเลยทีเดียวสำหรับความสัมพันธ์ของคู่แพทณปภากับแฟนหนุ่มตำรวจนายณภัทรชัยประภาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นานมีข่าวว่างอนกันอีกแล้วค่ะจนแพทออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลว่าไม่มีแฟนก่อนที่เวลาต่อมาฝ่ายชายก็ได้โพสต์ใน IG Story เพื่อเคลียร์ให้ฟังชัดๆว่า555 ตอบไม่ทันยังคบกันดีอยู่นะครับมีงอนกันนิดหน่อยแต่ปรับความเข้าใจกันแล้วล่าสุดค่ะก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นแล้วจริงๆหลังจากที่ฝ่ายชายง้อและเคลียร์ใจสำเร็จและมีการลงรูปทันทีและงานนี้ไม่ได้มีแค่โมเมนต์คู่นะคะแต่เป็นโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นซึ่งนายณภัทรพาแพทณปภาและก็น้องเรซซิ่งมาเจอคุณพ่อและก็คุณแม่พร้อมเช็คอินอยู่ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารอีกด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย